ส่วนช่วงนี้จะหัวเราะหรือว่าอมยิ้มก็ได้ทั้งนั้นอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้สืบเนื่องมาจากปกอุ๊บฉบับล่าสุดเป็นภาพสาวกิ๊ฟไทยซูเปอร์โมเดล 2008 ตามไปให้กำลังใจหนุ่มเวียร์ในวันเปิดร้านไก่ทอดเดชา แววแววมาว่าเป็นสาวคนใหม่ของเวียร์แม่ คุณสมบัติช่างถอดแบบมาจากสาวแพนเค้กอย่างกับฝาแฝดดาวกระจายเลยไปถามเรื่องน้องกิ๊ฟกับหนุ่มเวียร์ งานนี้จะตอบแบบติดติดขัดขัดๆหรือว่าลื่นไหลต้องไปฟังค่ะ
ทั้งหมวยทั้งขายาว ทั้งตำแหน่งเดียวกันกับอดีตเรา
ใช่ น้องเขาน่ารักจริงๆครับ สูงขายาว สูงขายาวทุกอย่างจริงๆทุกคนก็แซวทุกคนก็จับคู่ให้ผมตลอดทั้งวันเนี่ย
ใช่ไหม
เฮ้ยเวียน้องกิ๊ฟน้องกิ๊ฟเฮ้ยเวียน้องกิ๊ฟน้องกิ๊ฟดิน้องกิ๊ฟดิ
มา แล้วเราไม่จีบอ่ะมะ
ไม่ได้จีบครับ ไม่ได้ชอบครับ แต่ว่าใช่สเปค ไม่ได้ชอบครับ แต่ว่าใช่สเปค
โอกาสล่ะ
ค่อยว่ากันครับ ค่อยว่ากันครับ
โอเค
ค่อยว่ากันเนี่ย หมายความว่าจะเดินหน้าจีบใช่ไหมคะเวีย
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากมาริเจ Make My Day และ Magnific และพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้